สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราสองคนพามาเที่ยว
ดูผีเสื้อที่บ้านกลางในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ
ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนรักผีเสื้อเลยนะ เพราะว่า ช่วงปลายพฤษภาคมถึงกรกฎาคมผีเสื้อจะเยอะแยะมาก แบบมากจริงๆ
คือเยอะจนเดินไปทางไหนก็เจอเลยอ่ะ แบบบินผ่านทุกวินาที นี่แล้วทำไมต้องเป็นบ้านกลางด้วยอ่ะ
ก็เพราะที่นี่เป็นจุดชมผีเสื้อชื่อดังของแก่งกระจานไง แถมยังเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะ เดินชมป่าชิวๆ แล้วก็เจอผีเสื้อเป็นร้อยเป็นพันตัวเลย
อาวินยื่นมือเข้ามาได้นะ เดี๋ยวผีเสื้อมันจะเกาะมือครับลูก
โอ้ยแล้วผีเสื้อที่นี่มันเยอะแค่ไหนหรอ
เขาว่ากันว่ามีมากกว่า200สายพันธุ์เลยนะ ผีเสื้อหนอนกอ ผีเสื้อหางดิ่ง ผีเสื้อหางดาบ ผีเสื้อแถบฟ้า เยอะจนจำชื่อไม่หมดอะครับ
คือถ้าจะมาดูผีเสื้อสวยๆแบบจัดเต็มต้องมาช่วงเช้าแดดอ่อนๆ หลังฝนตกใหม่นะคะ เพราะเขาจะออกมาบินเล่นกันตอนนั้น
อย่าลืมพกกล้องมาด้วยนะ หรือมือถือดีๆก็ได้ เขาจะได้ถ่ายภาพผีเสื้อใกล้ชิดเลย แต่อย่าไปวิ่งไล่เขานะ เดี๋ยวตกใจหมด
ใช่ใช่ใช่แล้วที่สำคัญเลยคือ อย่าทิ้งขยะในป่าเด็ดขาด เรามาเที่ยวธรรมชาติก็ต้องช่วยกันรักษาธรรมชาติด้วย
อย่าห้ามโดน antenna เด็ดขาด อ่ะ เอาใหม่ ไม่เป็นไร มันโดดเลยอะตลกสิ
เป็นไงตรงนี้เขาเรียกเป็นอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน นี่จะมีฤดูกาลผีเสื้อนี่แค่เดือนเดียวนะแม่ เดือนนี้เดือนเดียวหมดละ
สรุปเลยนะ ถ้าเป็นสายธรรมชาติรักความสงบชอบถ่ายรูป หรืออยากดูผีเสื้อเยอะๆ แบบไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศ
บ้านกลางแก่งกระจานนี่แหละ ตอบโจทย์สุด ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่โซนเพาะพันธุ์ผีเสื้อแล้วนะคะ ที่นี่เขาจะเลี้ยงผีเสื้อไว้เพื่อศึกษาพฤติกรรมแล้วก็เพิ่มจำนวนด้วย
ใช่ครับ ที่นี่คือแหล่งอนุรักษ์ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้ธรรมชาติจัดการกันเอง แต่มีการดูแลตั้งแต่เป็นตัวหนอนเลยครับ
มันต่อมาเป็นตัว
ผีเสื้อคือสวยมากเลยฉันชอบผีเสื้อชมพู มาก
ไม่เอาข้อนิ้วเดียวนิ้วเดียวค่ะ นิ้วเดียวเข้าไปค่ะ ค่อยๆเข้าไปค่ะ เออนิ้วเดียวเออมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อยู่เฉยๆเฉยๆเฉยๆเอายืนขึ้นสูงหน่อยค่ะ นะสูงผีเสื้อนะ
ไม่ใช่ขนลุก
เอาพอแล้วพอแล้วไปคืนที่เดิม ไปคืนที่เดิมไปคืนที่เดิม
จะถ่ายได้อีกตัวละ
เอาไปคืนที่เดิมไปคืนที่เดิมไปถ่ายได้อีกตัว
ข้างหน้าไปข้างๆข้างๆก็ได้ แบบ อ่า
3 2โอเค มีอีกวิธีหนึ่งเฮ้ย โอ้ น้องเก่ง
ดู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  ตัวนี้สวยมากเลยเหมือนมีลายปีกแบบเป็นประกายเลยอะ
เคล็ดลับนะ ถ้าอยากให้มีผีเสื้อเกาะมือเราเอากล้วยหอมมาทาที่นิ้วดู ผีเสื้อบางชนิดจะชอบน้ำหวานจากผลไม้
แบบนี้เหรอ
จะกัดได้ป่ะนี่มันมีหนวดด้วย แต่มันมีหนวดอ่ะ
เอาหนวดกินน้ำหวาน
ใจเย็นๆเฉยๆเดี๋ยวมันก็เกาะเอง อย่าขยับนะ
โอ้ยมันมาเกาะจริง ๆ ด้วย สวยมากเลยทุกคน ใกล้มาก
คือเวลาแบบนี้แหละที่ทำให้รู้สึกว่า ธรรมชาติมันก็ไว้ใจเรานะ ถ้าเราไม่รบกวนเขา
Oh my god.
ตอนนั้นมันเกาะแค่สามตัวแต่ถ่ายไม่ทัน
Oh my god.
มันเป็น moment ที่แบบไม่อยากขยับเลยอะ อยากหยุดเวลาไว้เลย
ถ้าใครมาแก่งกระจานนะ อย่าลืมแวะโซนนี้ มันไม่ได้มีแค่ผีเสื้อ แต่มีธรรมชาติให้เรียนรู้แบบใกล้ชิดจริง ๆ ด้วย
แล้วก็เผื่อดวงดีอาจจะได้ moment แบบนี้ คือผีเสื้อมาเกาะมือน่ารักน่ารักแบบที่เราสองคนได้ตอนนี้เลย ธรรมชาติถ้าเราให้ใจ เขาก็ให้ใจเรากลับ
Yes สามตัวอยู่บนตัวเฮียแล้ว อย่าก่อน
ว้าเดี๋ยวมันก่อนนะ
โอเค คือน้องขึ้นมา โอ้ยเก่งอ่ะ
หลังจากดูผีเสื้อกันจนเต็มอิ่มแล้ว ตอนนี้ได้เวลาพักเท้าแช่น้ำเย็นๆกันสักที
ทุกคนดูนี่สิ ที่พักเราอยู่ติดแม่น้ำ phetchaburi เลย คือไม่ต้องขับรถไปไหนไกล แค่เดินออกมาก็ได้เล่นน้ำแล้ว
น้ำเย็นมากแบบเย็นจริงๆ ไม่ใช่แค่เย็นแบบพูดเล่น แต่ก็คือเย็นสดชื่นสุดๆเหมาะกับอากาศร้อนแบบนี้เลย
คือการได้เล่นน้ำหลังเดินป่าทั้งวันมันดีมากจริงๆ คือได้ feel แบบ reset ตัวเองใหม่เลย
ใช่เลย แล้วน้ำจากแม่น้ำ phetchaburi เนี่ยเป็นน้ำธรรมชาติที่ไหลมาจากป่าลึกทำให้มันเย็นและใสมากๆ ยิ่งช่วงหน้าฝนอย่างนี้น้ำจะเยอะ แต่ไม่ถึงกับแรง
แนะนำว่าถ้าใครมาพักแถวนี้เลือกรีสอร์ทที่ติดแม่น้ำเลยค่ะ feeling มันต่างจากนอนในเมืองมาก
นี่แหละธรรมชาติที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลย
ธรรมชาติไม่พูดแต่รู้สึกว่าเขาให้เราพักใจ
ตรงเนี้ยครับแม่มา
ครับ
อาวินอธิบายอาม่า
อธิบายว่ามาอยากรู้อะไร
ตรงนี้มาเขื่อนชื่อว่า
ฮะ
อ้าว
ทำงี้เลยเหรอ
คืออะไรนะ คืออะไรนะ
เขื่อนกระจาน
แก่งอะไร
แก่งกระจาน
เขื่อนแก่งกระจานนะ ตรงเนี้ยเขาจะกั้นน้ำฝั่งเนี้ยครับแม่น้ำก็จะไหลมาจากแม่น้ำ phetchaburi หรือพวกนี้ใช่ไหมมันก็จะมากองกันอยู่ตรงนี้แม่
น้ำมันใสนะ
มันเขาว่ายน้ำกันตรงนี้ลูกสันเขื่อน
ว่ายน้ำกันตรงนี้
ใช่ใช่เขาว่ายน้ำกันตรงนี้ลูก
บ้า
ใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ว่ายน้ำกัน
ตลกแดดขึ้นยังไงลงยังไง
ไม่เข้าไปถ่ายตรงนู้นคุณตรงที่มีป้ายเขื่อนแก่งกระจาน อ่ะเดินไปนี่ครับป้ายเนี่ย
และแล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เขื่อนแก่งกระจานจุดชมวิวที่ไม่เคยพลาดเลยถ้ามาไว้แถวนี้
ดูวิวสิทุกคนแบบโอ้โหเหมือนอยู่ในโปสการ์ดเลยอ่ะ
ใหญ่ไหมลูกเขื่อนใหญ่ไหมลูก เอ๊ะอาวินระวังรถนะครับ
นึกว่าทะเลอะแดด
มันเป็นแม่น้ำค่ะเป็นแม่น้ำค่ะเขื่อนเขากั้นแม่น้ำ
อันนี้คือแม่น้ำแล้วทะเลจะใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่กว่านี้สิครับ อาวินระวังรถนะลูกเดินธรรมดาโลกไม่จำ
ถ้าเกิดมีรถเข้ามาให้จะได้ปีนข้ามไปอีกฝั่งนึงนะครับ
เขื่อนแก่งกระจานนี่ เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะ สร้างขึ้นเพื่อกั้นน้ำจากแม่น้ำ phetchaburi ที่เราเพิ่งเล่นกันนี่แหละ
ใหญ่จริง มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะ แล้วก็ลมดีมาก เย็นสบายสุดๆ
ไปยืน
โอ้ฝั่งนี้จะเผาให้กว่านี้
สำหรับทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งธรรมชาติที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆเลยนะ
ใช่เลย ได้ดูผีเสื้อได้เล่นน้ำได้สูดอากาศดีๆ แล้วก็จบคลิปนี้ด้วยวิว แบบนี้คือครบ
ใครที่ยังไม่เคยมาแก่งกระจานแนะนำให้ลองมาดูสักครั้งและจะตกหลุมรักธรรมชาติเหมือนเราสองคนเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย